<laughs> วิ่งไปไหน วิ่งไปไหนคะ ไหนรถมา ชี้สิ อ๋อ อร่อยใช่นะ
นี่ค่ะ
ชอบไหมคะ ชอบไหม <laughs> AnAn หนูไปเคาะรถเขาได้ไงหืม เคาะรถใครเขา เดี๋ยวชัยโยสิชัยโย